ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่าง ชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งนะครับสองหรือสามครับติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปได้สวยแล้วก็ work มากพอควรนะครับ ขอเพียงแค่คุณขยันขันแข็งหน่อยครับ ใจเย็นหน่อยพูดจาดีหน่อยครับขอหน่อยครับรับรอง working work ไปที่สวย มากพอตัวเลยครับ ก็มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับโดยรวมเป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่กลางๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าอยากให้เกิดด้านดีขึ้นอย่างแรก คุณต้องจิตใจเข้มแข็งครับพร้อมภาพลักษณ์ดีครับ อย่างสองนะครับ คุณต้องรู้จักดีลกับคนที่มีอิทธิพลในนิริตเป้าหมายคุณให้เป็น และสุขุมหน่อยและจะดีเองนะครับจะมานะครับ แล้วมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนเลือกที่เลือกไพ่ที่สองนะที่ที่สามนะครับนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ work แล้วก็สุดยอดมากในระดับพอตัวเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ขอเป็นแค่คุณ ชัดเจนในเป้าหมายหน่อยครับ กล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อย มีความคิดสร้างสรรค์หน่อยครับ ทำจิตใจให้เข้มแข็งครับ พร้อมหมู่ช่วยที่เป็นครับ แล้วบอก work ยิ่งกว่า work แล้วไปได้สวยสุดยอดมาก ยอดอย่างยอดเยี่ยมมากสุดๆ เช่นเดียวกันครับ ก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ตีอาจารย์ตีนะครับแล้วกันนะครับว่าในดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ระหว่าง ไพ่ชุดหนึ่งสองสามไม่เด่นสุดจะขออนุญาตไปตีที่ ชุดที่สามเด่นสุดนะครับ เพราะมีแต่ไพ่ดีหมดเลยครับ แล้วก็ไพ่ส่งหัวอิทธิพลดีอย่างมากนะครับ ในแต่ละไพ่ครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้อาจารย์ด้วยครับ และใครไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจียกับวันนี้ สวัสดีครับ